มึงรู้ไหมว่ากว่าจะเป็นกรุงศรีอยุธยา กว่าจะเป็นรัตนโกสินทร์เนี่ยซากศพของปู่ของปู่เราเนี่ยทับถมกว่าจะเป็นประเทศเราขนาดไหน มันคิดคนละอย่างกัน ฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยมีแต่ความกองทัพอ่อนแอขึ้นทุกวัน ไม่มีนักรบเหลือแต่นักกอบนี่คือสิ่งที่น่ากลัว ฉะนั้นมันจึงอ่อนแอทุกโครงสร้าง เพราะเกิดจาก ยี่สิบสามสิบ ปีที่ขันทีครองเมืองเนี่ย มันจึงทำให้เกิดวันนี้ประเทศไทย คนที่จะแก้ได้คือสีแดงของเรานี่แหละ
กระสุนเจาะหัวทิ้งตัวร่วงหล่น ลงบนพื้นถนน โอ้ชีวิต ทหารจนจน ช่างแปลกพิกลเหมือนคนไร้ค่า ปกป้องบัลลังก์เพื่อหวังรับใช้พวกศักดินา แต่คนเหมือนควายสั่งมาไม่เห็นคุณค่าของความเป็นคน กระเสือกกระสนบอกคนรอบข้าง อย่าพากูไป โรงพยาบาลจุฬาอยู่ไกล กูไม่อยากไปพากูไปที่อื่น คิดอยู่ในใจชีวิตใกล้ตายเหมือนถูกทวงคืนด้วยคมกระสุนลูกปืนในยามกลางคืนที่แยกศาลาแดง กระสุนนี้มีที่มาจากที่ไหนกัน หรือเป็นกระสุนสำคัญที่เทพ ประทานมาจากฟากฟ้า ปลิดชีพเส แดงหวังลบลอยแขนอามาตยา ความตายถูกกำหนดมาเมื่อฟ้าบัญชา สั่งฆ่าเสแดง กระสุนนี้มีที่มาจากที่ไหนกัน หรือเป็นกระสุนสำคัญที่เทพ ประทานมาจากฟากฟ้า ปลิดชีพเส แดงหวังลบลอยแขนอามาตยา ความตายถูกกำหนดมาเมื่อฟ้าบัญชาสั่งฆ่าเสแดง